ทหารพรานนะคะที่มาทำกิจกรรม
กรมส่งเสริมการเกษตรได้ใช้ระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกร T&V System มาใช้เป็นระบบส่งเสริมการเกษตรของประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2520 ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์และข้อจำกัดของทรัพยากรที่มีอยู่ โดยประกอบไปด้วย 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ 2. การเยี่ยมเยียน 3. การสนับสนุน 4. การนิเทศงาน 5. การจัดการข้อมูล สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มาใช้ในการขับเคลื่อนงานยุวเกษตรกรในโรงเรียนบ้านสบปืน ตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ด้านสมรรถนะ เพื่อให้กลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนมีทัศนคติที่ดีในด้านการเกษตร ปลูกฝังจิตสำนึกรักในอาชีพเกษตร สามารถบริหารจัดการแปลงเกษตรในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ด้านวิชาการ ให้องค์ความรู้ในการผลิตพืช การกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช ด้านเคหกิจ ปศุสัตว์ ประมง และการจัดทำบัญชี ซึ่งทางสำนักงานได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการให้ความรู้วิชาการแก่นักเรียนและคุณครูที่ปรึกษา ด้านแผนงานโครงการ ประชุมแผนการบริหารงานในระดับอำเภอ ในการพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกร ภายใต้โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ร่วมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ การเยี่ยมเยียน สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีการเตรียมการก่อนลงพื้นที่เยี่ยมเยียน เพื่อกำหนดเป้าหมาย วิธีการ และระยะเวลาในการปฏิบัติงาน แจ้งแผนงานการเยี่ยมเยียนให้หน่วยงานภาคี เพื่อประสานการทำงานร่วมกันในการเยี่ยมเยียนกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้ สามารถดำเนินการตามคำแนะนำได้อย่างถูกต้อง การสนับสนุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานในพื้นที่ สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้รับงบประมาณในปี 2567 โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ได้สนับสนุนวัสดุในการทำการเกษตร เช่น จอบ เสียม สายยางเมล็ดพันธุ์ผัก ต้นกล้าผัก และโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร สนับสนุนวัสดุการเกษตร เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเกษตรและเคหกิจการเกษตรได้แก่ ก้อนเชื้อเห็ดในการประกอบอาหาร และองค์ความรู้ทางวิชาการในการผลิตพืช การบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์การเกษตร และการดูแลเห็ดในโรงเรือนเพาะเห็ด การนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติเข้ามานิเทศงานกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน จัดกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกรในการประกวดเกษตรกร บุคลากรทางการเกษตร และสถาบันการเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพ
การจัดการข้อมูล สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ทำการจัดเก็บข้อมูลในระบบ 3 ก ให้เป็นปีล่าสุด รวมทั้งประเมินศักยภาพกลุ่ม จัดทำแผนการพัฒนากลุ่ม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการในปีงบประมาณต่อไป
รวมแรงใจผดุงไว้ให้บวร ทรัพยากรเกษตรกรของไทย